ตอนนี้คนลาวหลายๆ คนกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับสถานการณ์ค่าเงินกีบที่กำลังอ่อนค่า ซึ่งหลังจากที่มีการเปิดเผยอัตราแลกเปลี่ยนของธนาคาร BCEL และธนาคารพงสวรรค์ที่ได้กำหนดอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินเป็นสกุลเงินบาทและสกุลเงินดอลลาร์ แต่กลับมีคนลาวหลายๆ คนคอมเมนต์ว่าก็รู้ๆ กันอยู่ว่าอัตราแลกเปลี่ยนเป็นทางการของธนาคารนั้นไม่ตรงกับอัตราแลกเปลี่ยนของร้านค้าแลกเงินท้องถิ่นที่แพงกว่านั้นมากๆ โดยล่าสุดก็ได้มีการเปิดเผยตัวเลขของ 5 ประเทศที่สปป.ลาวนั้นทำธุรกรรมนำเข้าและส่งออกในช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2024 ซึ่งสำหรับประเทศที่ส่งออกสูงสุด 5 อันดับแรกก็คือประเทศจีน ส่งออกเป็นปริมาณ 184 ล้านดอลลาร์ อันดับที่ 2 คือส่งออกมาประเทศไทย ยอดเงิน 107 ล้านดอลลาร์ ส่วนอันดับที่ 3 คือส่งออกไปประเทศเวียดนามจำนวน 104 ล้านดอลลาร์ อันดับที่ 4 ส่งออกไปประเทศสหรัฐอเมริกาจำนวน 20 ล้านดอลลาร์ และอันดับที่ 5 คือส่งออกไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์จำนวน 18 ล้านดอลลาร์ ส่วนทางด้านการนำเข้า สปป.ลาวนำเข้าจากประเทศไทยสูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง ซึ่งมีมูลค่ารวม 267 ล้านดอลลาร์ ส่วนอันดับที่ 2 เป็นการนำเข้าจากประเทศจีน มูลค่า 252 ล้านดอลลาร์ อันดับที่ 3 นำเข้าจากประเทศเวียดนาม มูลค่า 34 ล้านดอลลาร์ อันดับที่ 4 นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา มูลค่า 18 ล้านดอลลาร์ และอันดับที่ 5 คือการนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น เป็นยอดเงินจำนวน 10 ล้านดอลลาร์ ซึ่งหากเปรียบเทียบกัน ประเทศไทย ลาวนั้นต้องนำเข้าสินค้าจากไทย 267 ล้านดอลลาร์ แต่ว่าส่งออกสินค้ามาไทยอยู่ที่ 107 ล้านดอลลาร์เท่านั้น ทำให้มีคนลาวหลายๆ คนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ บอกว่าตัวเลขแบบนี้ก็รู้แล้วว่าสรุปก็คือขาดดุลทางการค้าโดยเป็นเรื่องปกตินี่แหละ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอย่าไปเทรดที่ไหนเลย เพราะว่าใช้จ่ายมากกว่ารายได้ที่เข้าประเทศซะอีก ในเมื่อยอดนำเข้ามากกว่ามูลค่าการส่งออก แบบนี้แสดงว่าเศรษฐกิจคงจะไม่ค่อยปลอดภัยแล้ว บางคอมเมนต์ก็บอกว่าในส่วนของเวียดนาม ลาวได้ดุลการค้านะ เพราะว่าเวียดนามเนี่ยนำเข้าเพียง 34 ล้านดอลลาร์ แต่ว่าส่งออกไปตั้ง 104 ล้านดอลลาร์ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าสถานการณ์ตอนนี้จะพิจารณาประเทศเดียวคงจะไม่ได้ จะต้องดูภาพรวมทั้งหมด กระทรวงพาณิชย์เขาจะต้องมีการตรวจสอบ ซึ่งตอนนี้ประชาชนลาวกำลังจับตาการแถลงการณ์และการดำเนินการเกี่ยวกับอัตราแลกเปลี่ยนโดยเฉพาะค่าเงินกีบ โดยได้มีการเปิดเผยว่ารัฐลาวจะมีการมุ่งเน้นการพัฒนางานหลายด้าน สร้างเศรษฐกิจอิสระ ซึ่งสามารถเป็นตัวเองได้ในยุคใหม่ โดยรัฐบาลจะมุ่งเน้นการพัฒนาในหลายหลัก เพื่อสร้างเศรษฐกิจสำหรับการพึ่งตัวเองช่วงใหม่ โดยช่วงแรกจะมีการมุ่งเน้นการปรับปรุงและพัฒนาภาคการเงินเพื่อพัฒนาตนเอง พึ่งตนเองในด้านเชิงปริมาณ มุ่งเน้นผลผลิตทางด้านการเกษตร เพื่อให้มั่นใจว่าในด้านอุปทานและการผลิตสินค้า สามารถมุ่งเน้นการพัฒนาไฟฟ้าให้มีปริมาณและคุณภาพ เพียงพอในการใช้ไฟฟ้าภายในประเทศ รวมถึงสร้างความหนาแน่น ความแข็งแรงและความมั่นคงของเชื้อเพลิงที่ใช้ภายในประเทศ โดยสอนไซ ศรีพันดอน นายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยถึงการถามคำถามจากสสในช่วงที่มีการประชุมมีประเด็นสำคัญหลายประการ เนื่องจากปัจจุบันรัฐลาวได้มีแผนจัดมติของอบต.พรรคกลาง เรื่องการสร้างเศรษฐกิจอิสระในช่วงใหม่ เข้าสู่กิจกรรมการบริหารของพรรค โดยจะมีการโฟกัสในช่วงแรกรัฐบาลจะเน้นการพัฒนาหลายด้าน การปรับปรุงและพัฒนาโดยเฉพาะทางด้านการเงิน ซึ่งมีการพูดถึงการจัดเก็บรายได้ ซึ่งเป็นรายได้ภายในที่ครอบคลุมการสะสมในการชำระหนี้และการบริหารรายได้แบบทันสมัย เพื่อมุ่งเน้นการพึ่งพิงในการกู้ยืมเงินจากต่างประเทศ โดยจะใช้เงินทุนหลักในประเทศ เพราะในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าการเก็บรายได้ในประเทศนั้นเพิ่มสูงขึ้นและเกินเป้าหมายที่รัฐนั้นตั้งเอาไว้ ซึ่งคาดว่าจะเป็นแผนในปีที่ 4 ติดต่อกัน ซึ่งรัฐบาลจะมุ่งเน้นการนำมาตรการ ทิศทาง รวมถึงการจัดสรรงบประมาณ เพื่อใช้ผลักดันรายได้ให้เพิ่มขึ้นหลังจากต่อนนี้ไป โดยรัฐบาลจะมุ่งเน้นการผลิตทางการเกษตร เพื่อให้มั่นใจว่าอาหารและผลิตภัณฑ์จะเพียงพอ โดยเฉพาะการผลิตข้าว การผลิตพืชผัก เนื้อสัตว์ ปลา ไข่ เพื่อประกอบการบริโภคภายในประเทศ และลดการนำเข้า หรือการนำเข้าส่งออก ซึ่งจะเป็นก้าวต่อไปที่รัฐบาลมีการสงวนพื้นที่ในการผลิตข้าวที่มีระบบชลประทาน เพื่อจำกัดการแปลงเป้าหมายการใช้ที่ดินทางการเกษตร ความพอเพียงต่อผลผลิตทางการเกษตร โดยเฉพาะสายพันธุ์สัตว์ และอาหารสัตว์ พันธุ์พืช ปุ๋ย ซึ่งในเวลาเดียวกัน รัฐบาลจะมีการมุ่งเน้นการพัฒนาในการใช้ไฟฟ้าและมีคุณภาพให้เพียงพอสำหรับการใช้ในประเทศ ซึ่งถึงแม้ว่าในอดีต สปป.ลาวจะผลิตไฟฟ้าเพื่อส่งออกไปต่างประเทศได้มาก แต่ก็ยังมีการนำเข้าไฟฟ้าเพื่อใช้ภายในประเทศ เนื่องจากระบบส่งกำลังไฟฟ้าในประเทศที่มีอยู่นั้นยังไม่เชื่อมต่อกัน เพราะฉะนั้นรัฐบาลจะต้องดำเนินการในมาตรการเร่งด่วนและการแก้ไขระยะกลาง โดยเฉพาะการกระตุ้นโครงการผลิตพลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์และพลังงานลมตามศักยภาพที่มีในสปป.ลาว นอกจากนี้จะมีการตรวจสอบโครงการที่ได้รับการอนุมัติ หากไม่มีความคืบหน้าหรือไม่มีประสิทธิภาพ ก็จะมีการถอนโครงการออก เพื่อมอบให้กับนักลงทุนคนอื่นที่สนใจและมีความสามารถในการดำเนินการต่อไป นอกจากนี้ยังมีการมุ่งเน้นในการติดตาม การส่งเสริมการดำเนินการเพื่อจ่ายไฟฟ้าและตอบสนองต่อความต้องการในประเทศ รวมถึงการส่งออกไฟฟ้าในฐานะที่เป็นสัญญาคู่ค้า ส่วนภาคน้ำมันจะเพิ่มความแข็งแกร่งและการมีเสถียรภาพ เนื่องจากปัจจุบันนี้ สปป.ลาวยังไม่มีโรงกลั่นน้ำมันดิบและโรงกลั่นน้ำมัน เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องนำเข้าเชื้อเพลิงจากต่างประเทศทั้งหมด 100% เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านเชื้อเพลิง รัฐบาลจะมุ่งเน้นการสร้างคลังน้ำมันสำรอง โดยจะมีการสร้างคลังน้ำมันมากขึ้น เพื่อเก็บน้ำมันและกำลังค้นคว้ากลยุทธ์ในการเติมน้ำมัน โดยเฉพาะการศึกษาเกี่ยวกับท่อและโรงกลั่น นอกจากนี้รัฐบาลจะมุ่งเน้นในการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับผู้ประกอบการใหม่ เพื่อส่งวัตถุดิบไปยังโรงงานอุตสาหกรรม เพราะในปัจจุบันนี้โรงงานอุตสาหกรรมส่วนใหญ่นำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศ รวมถึงโรงงานทอผ้า โรงงานเส้นด้าย โรงงานทำกระดาษ ที่มีการนำเข้าเชื้อเพลิงจากต่างประเทศด้วยโดยมีคนลาวหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะ บอกว่าอยากจะรู้จังเลยว่าวิกฤตในครั้งนี้จะผ่านไปได้หรือไม่ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าโฟกัสงานเยอะไปหมด ตอนนี้ช่วยแก้เรื่องแรกก่อนได้ไหม ช่วยแก้ปัญหาเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเงินกีบก่อน สั่งลุยสั่งแก้ แต่พอถึงเวลาก็วางแผนเป็นปี แล้วก็ไม่สามารถทำได้จริงสักครั้ง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าช่วยลดทฤษฎีลงหน่อย ขอให้ทำได้จริงก็พอ ถ้าเกิดไม่มีประชาชน รัฐบาลจะทำยังไง อยากให้ช่วยพิจารณาตรงนี้ด้วย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าค่อยๆพัฒนาไปละกัน เหมือนกับหน้าที่เยอะเกินไป ถ้าพัฒนาหลายๆอย่าง เดี๋ยวจะเหนื่อยเกินไปเปล่าๆ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าตอนนี้รอพักรัฐคงจะเหนื่อยเหลือเกิน ไปเสี่ยงดวงซื้อลอตเตอรี่ในเมืองไทยน่าจะดีกว่า